ວາງຕູ້ເຢັນກັບອັນໃດນະ.
ເພິ່ນວ່າເອົາໝົດສອງ
ເອົາໝົດສອງເນາະ.
ຕອບຕະບິດນະເດ້.
ໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ວັນເນາະ ຈັກຢາກໄດ້ຫຼາຍແທ້ວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບັດນີ້ເພິ່ນວ່າເອົາໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ກໍແບບເມຍເນາະ ລະວ່າເນາະ ແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດ
ຈັ່ງວ່າແຫຼະ ເອົາມາດົນແລ້ວເນາະ.
ມັນດົນແລ້ວ ກໍຂຶ້ນ ເອົາຂຶ້ນ ອອກ ອອກ ອອກດູນະ ຈັບເບິ່ງມັນ ເບິດແລ້ວ ເບິດແລ້ວ ບໍ່ ເບິດແລ້ວ ມັນດົນແລ້ວ.
ທີ່ຂ້າງທີ່
ໂອ້ຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ແລ້ວກະສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວຫວຽດບ້ານເຮົາຄືເກົ່າອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ພົບເຈີກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ທາງດ້ານບ້ານເຮືອນຊານເນາະ ຂອງສາວຕ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ມື້ນີ້ກະມາສະເຫຼີຍເນາະ ຜູ້ໂຊກດີທີ່ໄດ້ຕູ້ເຢັນເຮົາລະເນາະ ວ່າເປັນຜູ້ໃດເນາະ ແລ້ວກະຍັງມີອີກຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ທັງນ້ອງລູກປູລູກປາເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ນັ້ນກະຄືວ່າຊິມີຂ່າວດີເນາະ ເຊີໄພວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ທາງນ້ອງມິນຕາເນາະ ຫາກັນເລີກໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນນັ້ນກໍໄດ້ເນາະ. ເອົາ ຫັນໜ້າຫັນຕາມາຫາຜູ້ໂຊກດີເຮົາສະກ່ອນຈັກໜ່ອຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ.
ສະບາຍດີ.
ຕາໜຸ່ມໄປໃສຕາໜຸ່ມ?
ໄປຫາທີ່ຊີ.
ໂອ້ ຫາຂີ້ຊີ.
ໂດຍ.
ຫາເງິນຊື້ເພື່ອລູກກ່ອນເນາະ.
ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດບາດທີ່ນີ້ເນາະ ຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍ ຕູ້ເຢັນມາຮອດມາເຖິງແລ້ວບາດນີ້. ບາດນີ້ນັ່ງເວົ້າພື້ນເວົ້າແຜ່ນກັນ ສາທຸໃຫ້ເຮົາໄດ້ເດີ ເພິ່ນວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs>
ບາດນີ້ໄດ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນແນວເພິ່ນຢາກໄດ້ບາດນີ້. ແນວເພິ່ນຢາກໄດ້ນະ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ບາດນີ້.
ໂດຍ.
ແໝ ບໍ່ຕ້າເພິ່ນເວົ້າແນວໃດຊັ້ນ ສາວຕ້າ?
ລາວໄປບ້ານໃດ? ບໍ່ໄດ້ກະຢ່າແຫຼະ ອ້າຍເພິ່ນກະຊື້ຕູ້ເຢັນໃຫ້ແລ້ວເດ້.
ເພາະວ່າເວົ້າຊ້າໂພດເນາະ ເນາະ. ໂດຍ. ເວົ້າຊ້າໂພດເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ແນວໃດຊັ້ນເນາະ. <laughs> ໂອ້ ໄດ້ເງິນພ້ອມບໍ່ນະ? ບິນຫຍັງ ບິນຫຍັງນະ?
ບິນຕູ້ເຢັນນີ້ຍັງໄວໆ.
ເບິ່ງດູຫັ້ນ ເບິ່ງດູຫັ້ນ ໃນລາຄົມລາຄາເທົ່າໃດນະ?
ເບິ່ງລູກ ເບິ່ງ ໂອ້ຍ ລູກນີ້ກະ
ໂອ້ຍ ມືດເດ້ເນາະ <laughs> ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍສະເຫຼີຍຜູ້ໂຊກດີເນາະ ໄດ້ຮັບຕູ້ເຢັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິ່ງລູກ
ບ່າວຕ້າບ້ານໂຄກຕູ້ເຢັນ. ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ລາຄົມລາຄາ ແລ້ວກໍນີ້ເນາະ.
ເພິ່ນຊື້ຕູ້ເຢັນໃຫ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນຝາກເງິນໃຫ້ນຳ.
ໂອ້
ລ້ານໜຶ່ງ.
ໂດຍ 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 ບ່າວຕ້າຜູ້ຮັບເງິນ 24 ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂຕ ຕະຫຼາດ ครบวงจรเซโน อันนี้มีไฟฟ้าว่าซั่นเนาะ แต่นุ่มมาแล้วสิว่าได้เด้น่ะเนาะ ถามเพิ่นว่านี่เพิ่นว่าอยากได้จังก็ตานุ่มนะ ระหว่างตู้เย็นกับอันใดนะ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเอาหมดสองเพิ่นตอบไปดิตะบิดเพิ่นว่าตอบตะบิดน่ะเด้เอาหมดสอง
เอาเบิดสองเนาะ ให้เพิ่นอยู่วันเนาะอยากได้หลายแท้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย บัดนี้เพิ่นว่าเอาได้หั้นแหละว่ะ
<laughs> กะบาบเมียเนาะละว่าเนาะแต่ว่าเฮ็ดจังได๋สิ
บ่ได้แบบบางทีลูกนอนเฮาก็ยอมแบบหดได้นำมันควัน
โยมนั่งนี่ตอนแรกที่เราเหี่ยวข้ามืดเปียกเบิดสูงเนาะห่วย
บ่ ล้างโต๊ะนี่
เหี่ยวเหี่ยใส่กันบ่นี่ว่าซั่นเนาะ
มันขี้พุ่น กลางคืนแล้วเฮาลูกนอนแล้วก็เซ็ตประตูแล้วมันขี้พุ่นอะไร
โดยโดยโดย
แบบใต้ไม้แล้วก็เซ็ตน้ำประตูนายขี้ดินแห้ง
โดยโดย เนาะบัดนี้ในเมื่อตู้เย็นมาฮอดแล้วก็เป็นจังไดความรู้สึกเนาะก็เคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้น้ำหมู่น้ำคู
โดย บ่
สิมีน้ำบ้านน้ำเมืองเนาะ
บ่เคยอ้าย
บ่เคยคิดเนาะ
โดยก็ดีใจหลาย
เพราะว่าแต่กี้นี่เฮงกระเต็กแล้วเนาะพี่น้องเนาะคันจะเว้าถึง
ๆโดย
อยู่กับลูกกับผัวหาปุกกระตูบอยู่เนาะ เดินบ้านเดินเฮือนดินดอนต้นหญ้าหมู่พี่น้องเลยเนาะต่อมาก็ได้ดินได้เฮือน
โดย
ต่อมาผัดได้นี่แหละเนาะเครื่องใช้ของซอยเนาะในเฮือนในซานคือถือว่าเป็นบุญ
โดย
ก็ยังว่าขอบมุกขอบใจทั้งพ่อกับแม่เพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ช่วยมาแต่ใดแล้วพี่น้องเลยเนาะทั้งเฮือนทั้งซานทั้งสาวตาเพิ่นนี่ก็ได้
โดย เพิ่นก็ซอยมาตลอด
เพิ่น นั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดจังใด ก็ถือว่าดีมุกดีใจน้ำอยู่เนาะแต่ว่า
โดย
คือว่าและเรื่องอันนี้ก็เฮ็ดจังใดสัตว์เรื่องใดก็อดใจรอก่อนเนาะ
โดย
บางเทื่อบางทีข่อยถือเลขหกตัวมาแล้วข่อยซื้อให้ก็เป็นไปได้เนาะ พี่น้องอ้าวยืนทึ่งยืนทึ่ง
โดย หากระตื่นนอนนี่นะ พอเดียวไปขุดดินซอยน้องหมอ ขุด ให้มันเพียง
โดย ฮะพอแล้วก็สิถามมึงความรู้สึกก่อนเนาะ แต
โดย่
แรกๆจนมาถึงปัจจุบัน
โดย
เป็นจังไดหลังจากที่มีทั้งผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาชดช่วย เจ้าว่าซั่นซะเนาะ
โดยก็ ดีหลายอ้าย ก็ชีวิตก็ ดีขึ้นหลาย
แต่ว่าบ่มีเพิ่นก็คือสิบ่มีมื้อนี้เนาะว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเกิดว่าบ่มีผู้ใดเข้ามาชดช่วยนี่
โดย
ชีวิตตอนนี้จักสิเป็นจังไดเนาะจ้อยสิพากัน
โดย แม่น
ลบลี้หลีกอยู่นำดินดอนตอนหญ้าพุ่นบ่จัก
โดยอ้าย
ก็นี่ก็ถือว่า
คันน้องหมอเพิ่นบ่เข้าไปหากับอ้ายเตียงก็เฮาก็คือสิบ่มีวันนี้
นั่นล่ะ
แรกๆหั้นนะ
โดยโดยโดย
ตอนแรกๆน้องหมอกับอ้ายเตียงเพิ่นเข้าไปหา
เพราะว่าคือทั้งเจ้านี่ว่าแล้วก็ลืมเลยเนาะเจ้าบ่เป็นคนขอความช่วยเหลือหรือว่าทางน้องหมูเพิ่นไปหาเอง
แรกๆหาน้องโมเพิ่นเข้าไปลิ้นน้ำเฮา
อื
เข้าไปลิ้นน้ำเฮาเลยถามคนในบ้านคนในบ้านเพิ่นละว่าเฮาน่ะออกไปอยู่
ม
เฮ็ดเถียงอยู่เพิ่นว่า
โอ
แล้วเพิ่นก็
้
แล้วมื้อน่ะเพิ่นเลยไปลิ้นบัดนี้
โดย
ไปลิ้นแล้วบัดนี้เพิ่นเลยอัดคลิป
อืมอืมอืม
นะ อัดก็แบบอัดลิ้นเฮากับแบบเพิ่นก็เว้าก่อนน้องโมนะเฮาก็บ่กล้าหั้นนะเว้าน้องโม
โดย โดยโดยโดย
แบบว่าบ่กล้าแบบว่าอัดลงไปแล้วย่านบ่มีผู้ช่วยเหลือเฮาว่าแบบนี้และน้องโมเลยว่าบ่มีผู้ช่วยเหลือก็บ่เป็นหยังว่าก็
อืม โดย
อัดลงไปลองเบิ่งว่านะ
ลองเบิ่งเนาะวัดดวงว่าซั่นซะ
โดย
ก็มีก็ดีไปเนาะ
แล้วก็ โดย
นั่นแหละแต่ว่าน้องหมูเราบ่เข้าไปหามื้อนั้นถือว่าเปิดโอกาสเลยเจ้า
โดยเพราะว่ามื้อนั้นน้อง
บ่มีมื้อนี้แน่นอน
แบบ เฮากับน้องโมบัดเคยไปหันไปนี่นำกันเด้
อื
และน้องโมเพิ่นย้ายขึ้นมานี่แล้วบัดนี้เพิ่นและมื้อนั้นจะขับลิ้นนำเฮา
มอืมอืม โดยโดยโดย
เข้าไปแล้วหมู่แล้วว่าเพิ่นออกไปเฮ็ดเถียงนาอยู่นอกแล้วอ่ะ
โดย
ก็หลังจากมื้อต่อมาก็พอดีเพิ่นไปลิน
อืม
แล้วก็เพิ่นก็อัดคลิป ลินนี่แหละ
ก็นัวหัวม่วนกัน
แต่ตอนนั้นเฮาก็บ่กล้าตอนนั้นก็ บ่กล้าอยากให้เราอัดหั้นนะ
โอ้ กันสิเว้าถึงกันเนาะตั้งแต
โดย่
ตะกี้อีหลีพี่น้องเนาะ เข้าไปหาเพิ่นเนาะเขาอ้ายเพิ่นและเข้าไปหาชาวต้าบ่นุ่มตั้งแต่อยู่เทียงเก่า
โดย
เข้าไปนี่บ่ได้ก็มีแต่น้ำตาอย่างเดียวพี่น้องเนาะชาวต้าเพิ่นนี่
โดย
มาสู่มื้อนี้แหละถือว่าเอ้า
โดย
หลุดพ้นเนาะจากความทุกข์
โดย
ใจว่าซั่นซะ ตะกี้นี่โอ้ยเว้าแหละเนาะ
ก็ย้อน โดยก็ย้อนมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยมี FC เพิ่นให้กำลังใจ
โอ้ย โอ้ย
แล้วก็ ยูทูบเบอร์เพิ่นมาถ่ายให้พี่ให้น้องเพิ่นเห็น
ฉันก็โอ้ยสาวต้าเอ้ยบ่อยากสิคิดเลยล่ะเนาะ
โดยโอ้ยอายคิดพากันอยู่หั่นแหละ
พี่น้อง นั่นแหละหมกมุ่นอยู่หั่นแหละ
คิดบอกบ่เข้าเลยช่วงหาดีอายคันเฮาตัวเฮาเป็นตีนก็ได้ น้องโมไปนี่เฮาจนว่าอุบ่กล้าเฮาเองนี่ได้บ่กล้า
เออ
น้องโมว่าอ้าวว่า บ่กล้าแบบว่าย่านบ่มีผู้ซอยหั้นนะ
อืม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 
น้องโมว่าบ่มีผู้ซอยก็บ่เป็นหยังว่ะ
โดยโดย
ก็ลองถ่ายลองเบิ่งว่ะ
โดย
นะ
นั่นแหละเนาะเฮ็ดแนวใดซั่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ถ้าว่าบ่มีน้องหมูถ้าว่าบ่ลองเปิดใจลองถ่ายคลิปเบิ่งคือเพิ่นเว้านี่เรียบร้อยเลย
โดย
บ่อยากคิดเลยเนาะว่าตอนนี้สิเป็นจังไดพี่น้องเนาะ
โดย
ครอบครัวเฮือนชานก็จะว่าสิได้ อยู่กระตูกคือเว้าอ่อนแน่เนาะ
กะหลายเทื่ออยู่หักอุ้ยบ่ฮักบ่กล้า
อื
เว้านำน้องโมบ่กล้าอยู่ดีๆนะแม่ลูก
มอืม บ่กล้าถ่ายเนาะว่าซั่นซะบ่กล้าออกคลิป
โดย บ่กล้า
อืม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  เนาะเฮ็ดจังไดซะเนาะก็คือเว้าแล้วเป็นบุญของเจ้าเป็นบุญของเจ้าเองนั่นแหละ
โดย
เนาะ คันว่าบ่แม่นบุญของเจ้าก็โยคือเว้านั่นแหละเฮ้ย <laughs> เออจะว่ายังสิได้อยู่ตูบอยู่นั่นพุ่นไปจักแล้วคันว่าบ่มีบุญแน่ก็ได้
โดย
นี่มาแล้วมาแล้ว
โดย
เห็นบ่ ປາດໂທ້
ມາແຕ່ຂາຍຂີ້ຊີເລີຍແຫຼະ.
ຂາຍເລີຍບໍ່?
ເອີ.
ໂອ້ ໄດ້ຫຍັງລະບາດນີ້ເນາະ? ໄດ້ຈັກໂລຕາໜຸ່ມ? ໄປແມ່ ເສຍໄປແລ້ວນີ້ ມານີ້ ມານີ້ເຖາະ. <laughs> ອີຫຍັງເກາະນຳຕາໜຸ່ມນະ ມັນບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ.
ແມ່ນຫຍັງຊະ?
ສາຍໄຟ.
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 ແມ່ນຫຍັງ? ໂອ້ ກໍດຽວຊິເອົາສາຍໄຟໄປຂາຍ ໄປຈຳນຳຄືຕາລຸງນ້ອຍນະ.
ປ້າຢືມ.
ເປັນໄດຕາໜຸ່ມ ຢ່າຟ້າວສຽບເດີ.
ມື້ອື່ນສຽບ.
ມື້ອື່ນກ່ອນ ຫຼືວ່າດີແທ້ກໍມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະ. ເພາະວ່ານ້ຳຢາມັນເຄື່ອນເດ້ ເພິ່ນວ່ານ້ຳຢາມັນເຄື່ອນ ມັນນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ຟ້າວສຽບ ວ່ານີ້ຕອນນີ້ຢ້ານມັນເພ.
ເອີ.
ທາງນັ້ນເພິ່ນກໍແນະນຳຢູ່ເນາະ. ໄປ ດຽວຂຶ້ນເບິ່ງຕູ້ເຢັນເຮົາກ່ອນປະເນາະ. ມາເບິ່ງດູຕາໜຸ່ມນີ້ເນາະ.
ມີຕູ້ເຢັນ ມີແນວໃສ່ດ້ວຍ.
ບໍ່ເຮັດແນວໃດຈະຫາເອົາແລ້ວເຮີ້ຍເນາະ. ເປັນໄດ້ຖືກໃຈຢູ່ບໍ່ສີນີ້? ມັນກໍເບິດຊ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ບໍ່
ສີທີ່ມັນມັກແລ້ວ.
ສະບາຍດີກ້ອງແນ່.
ໂອ້ ສະບາຍດີ. ໄປຂາຍຂີ້ຊີ
ຂີ້ຊີ ພໍໄດ້ ເດ້ ເພິ່ນກໍໃຊ້ນ້ຳມັນນະ. ໂທລະສັບກໍໃບບິນເນັດດອກ.
ຄິດວ່າຊິມາແລ້ວຊິເຊີໄພຕາໜຸ່ມວ່າ ແຕ່ວ່າຕາໜຸ່ມພັດ
ງາມແລ້ວ
ບໍ່ຢູ່.
ເຮົາໄປຕ້ອງເຫັນ ເຮົາເຫັນ ເຮົາກໍຍັງມັກເລີຍ.
ຖືກໃຈເນາະຕາໜຸ່ມເນາະ.
ຖືກໃຈແຫຼະ.
ແຕ່ວ່ານີ້ຊິໄວ້ນີ້ບໍ່ນີ້ ຫຼືວ່າຊິແບບໃດນີ້?
ຍັງຊິຫາໝ່ອງໄວ້
ເທື່ອກໍຊິໄວ້
ວ່າຢາກເອົາລົງມັນຄູອ້າຍເຮົາແບບມັນ
ລົງເຮືອນຄົວກໍເປັນແບບໜຶ່ງ.
ແມ່ນ ມັນເປັນໜຶ່ງມາກໍແບບມັນ
ແຕ່ວ່າເຈົ້າຕ້ອງໄດ້ຕໍ່ສາຍໄຟອອກມາໄດ້ ເພິ່ນຕໍ່ໃຫ້ແລ້ວບໍ່? ຮະ ກະດານໄຟເຈົ້າເພິ່ນຢູ່ບ່ອນນີ້ເນາະ.
ເອົາປັກສຽບມາກໍໄດ້.
ບໍ່ ຄັນຄືວ່າ ຄືຕັ້ງແຕ່ກີ້ນະ ສົມມຸດວ່າກະດານໄຟເຮົາຢູ່ນີ້ນີ້ ກະອີກແບບໜຶ່ງ ເພາະວ່າມາກະແທບເຂົ້ານີ້ເລີຍເດ້. ເໝາະເຈາະ ແຕ່ວ່າແຕ່ກີ້ເຮົາພັດຄິດບໍ່ເຖິງເດ້ວ່າຊິໄດ້ຕູ້ຍົມຕູ້ເຢັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄປອີຄິດຮອດຈຸດນີ້.
ຂະໜາດກັນຍ່າງມານີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
ກະແລ້ວແຕ່ຊຸມເຈົ້າເນາະ. ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າໄວ້ໃນເຮືອນນີ້ ຂໍ້ເສຍຢ່າງໜຶ່ງ ເປື້ອນ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເປື້ອນໄດ໋ ບາງເທື່ອບາງທີ ເອົາງ່າຍໆ ເວົ້າບ່ອນມັນຈ່ອໆໂລດນີ້.
ໂດຍ.
ຄືເຈົ້າຕັ້ງໄວ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຕ້ກາງຄ່ຳຄືນແມງໄມ້ແມງຕອກເຂົ້າມາ ຕົກມາຊົນຢູ່ພື້ນ ມັນປິວມາແຕ່ໃສວ່າຊັ້ນ ຂີ້ໄມ້ຂີ້ຕອກນີ້ ຂີ້ແມງໄມ້ນີ້ວ່າຊັ້ນ.
ຊິເອົາອອກນອກພຸ້ນແຫຼະ.
ເຮືອນໃຜວ່າຢ້ານຄົນລັກໄປບໍ່ ເສືອຕາຢູ່ດຽວເຈົ້າ ເຈົ້າກໍຊິໄປອັນນີ້
ບໍ່ເລີຍເດ້.
ອີກສອງມື້ເດ້ຕາໜຸ່ມເອີຍ. ມື້ອື່ນນີ້ວັນທີ 12 12 13
แล้วเจอ
จักมือใดเพิ่นสิมาเอา
มือใดมือพาไป
เห็นแต่เพิ่นว่าวิทย์บุญวิทย์บุญ
บุญเนาะหมู่เว้า จักมือไหนแท้มือพาไป
ถือว่าถึกใจเนาะตานุ่มเคยเห็นว่าไฟช็อตนะ
บ่
โอ้สาวต้าถึกไฟช็อตกินนี่
ได้ช็อต ช็อตใช้
ยังไม่เสียบได้ ยังไม่เสียบจับกับสดแบบ
จับนี่สิได้มัน
นี่
บ่ว่าดอกจับนี่ก็ไฟช็อต
นะ นี่ไม่ว่าไอ้ตาคือกันใช้อ่านทางไหนเลย
เนี่ยน้ำขางน้ำขอบมันเนี่ย
บักเลย
นี่
มันอันนั้นบ่มันรุ่นบ่
นี่แหละ มันรุนแล้วเนาะ
ย้อนคืนก็บ่ได้ดอกแต่นุ่มขออนุญาตมันถึงนะ
บ่แม่นนะบ่แม่น
เอามันแบบมันเป็นไฟฟ้าสถิตนะตานุ่ม เขาเอานั่นมันกวบเลยลองเบิ่งเฮ้ยจอยยังอยู่จัก
เฮาไปต้องเห็นเด็ก
บ่
เอาถุงยางมากวบลองเบิ่งชาวต้าให้ตานุ่มลองจับเบิ่งยันว่าเราบ่เชื่อ
ได้ถุง
บ่
บ่ต้องเสียบพื้นเสียบไผก็ได้ลองเบิ่ง
ห้าถุง ถึงบ่เถือเนาะ
ลองเบิ่งบ่แต่ว่าขออนุญาตมันนี่แล้วมันถึงเลย นี่ใหญ่กวบแล้วลองดึงขึ้นมาเบิ่ง
ว่าไปต้องเห็นคันแบบว่า
กลัวไว้บ่
แนมเบิ่งมาจาก
กวบจักหน่อยแล้วก็
แบบนี้แหละ
อันนี้นะ ฮะแต่นุ่มก็บ่เชื่อเพราะคนบ่เคยพ้อคือกันพี่น้องเอ้ย
ไหนใดใด
จุ่มข่อยจิกไว้ข้างในได้อหัวเนาะชาวต้า ไอ้พงดงเนาะ
จิกทางนี้แหละ
ฮะแต่นุ่มบ่เชื่ออยากลองเนาะแต่ว่าข่อยย่านมันเบิดแล้วมันดนเลย
ไหน
ยังว่าแหละเอามาโดนแล้วเนาะ
มันดนเลย สอดขึ้นเอาขึ้นออกดูน่ะจับเบิ่งมัน
ดึงดึงดึง จับเบิ่ง
เบิดแล้ว
ยังไม่ถึง
เบิดแล้ว บ่เบิดแล้วมันดนแล้ว
ที่ทางที่
โอ้ยมันจะโดนแล้วมันบ่ได้แล้ว มันโดนแล้วเพราะว่านั่นใช้ชุ่มข่อยแก่มากกัน นี่ออกเลย อยากลองเบิ่งว่ากวบไว้ว่ายันฉีมันหลอดมือแรงเลยลองฮื้อขึ้นแล้วจับเบิ่งบาดนี่ นี่เอานี่มันกวบไว้เลยนี่
ได้
เคยว่าเช็ดเสื้อผ้าเจ้าเอาชาวต้าเด็กเขานี่วะมาเอาตะนุ่มเปิดเสื้อผ้าลุกโกยเกี้ยวไปเลย
ดีใจเลย บ่แบบว่าหาไปต้องเห็นกับแบบแนมเห็นอยู่นะว่าคันมีเงินก็สิเอาซื้อนี่แหละ
เป็นอะไรตะนุ่มความรู้สึก
ดีใจได้เนาะ
ถือว่าโอเคแบบนี้เนาะ เทียบพร้อมทุกอย่างมีแต่ว่า เจียเจอมันก็แกะออกแบบนี้ เอาออกแล้วก็มีแต่ว่ามืออื่นเด้อ มืออื่นก่อนเจ้าจังเสียบ ไฟตัวเสียบมันนี่น้ำยามันเคลื่อนแต่ว่าน้ำยามันอยู่บนไหนเสียตะนุ่มทั้งหลังเห็นบ่ ทั้งหลัง
บ่อ้าย
จากที่ปิดเปิดเล็งนี่ทำใดอันนี้นะ
จับรู้กัน
บ่เล็งแฮงนะ บ่อ้ายแบบใส่ตู้เย็นนี่ใส่ยังไงวะบ่แม่นแบบหมายความว่า
ฮะ
เฮาเห็นเฮาไปอยู่นั่นนะ บางม่อนเพิ่นก็ใส่ถ่านไผ
แล้วก็ใช้ถ่านไฟได้เหมือนมินเนาะ
เออมันพูดนะ
ตัก ตุกกันเด้แต่เก็บถ่านไฟใช้จัก 2-3 ก้อน
เออ
พอเหมือนมีกิน ຊັ້ນມັນກໍຫ້ວຍເນາະ ຕານົມ.
ກິນແລ້ວ ກິນມັນ ແບບມັນຫ້ອງນ້ຳເຮົາແຫຼະ ຫ້ອງນ້ຳເຮົາກໍຍັງໃຊ້ຖ່ານ.
ວ່າຊັ້ນແຫຼະ ມັນ
ຕ້ອງໄປໄດ້ຖ່ານກຸກກະລຸກມັນຂຶ້ນ.
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ມາແຕ່ຂາຍກີຊີກັບໄວ້ເມື່ອຍພ້ອມບາດນີ້ນີ້. ມີແຮງເນາະນີ້ເນາະ. ນັ້ນລະບໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຜູ້ໃດກີກ ກີກ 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 ກີກລົງໄປລະ ຮະ ມາແລ້ວ. ຈັກໄດ້ອີກໂລກໍຕານົມ?
ໄດ້ 4 ໂລດຽວ.
4 ໂລດຽວ.
ຂາຍຫວຽດ ຫວຽດບໍ່ຊື້ ຂາຍໝົດເກົ່າໂລ 20,000.
ອໍ ໂລ 20,000 ບັດນີ້ ລົງໄວແທ້.
ສະບາຍດີເດີ. ອ່ະ ພໍ່ລືມມາໃຫ້ ພໍ່ພອນກັບແມ່ຕິກ ເພິ່ນວ່າເອົາໄວ້ຜູກງົວ. ຈັກໂຕລະງົວຄູ່ມື້ນີ້?
ສາມໂຕເກົ່າ.
ສາມໂຕຄືເກົ່າ.
ແຕ່ວ່າບ່າວໜຸ່ມບອກຟັງຄວາມກັບຜູກບ່າວໜຸ່ມນຳແດ່ວ່າຊັ້ນ.
ອ້າວ ບາດນີ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ລາວວ່າຊິເອົາ ລາວວ່າຊິເອົານັ້ນໄປຈຳ ຫົວສາຍໄຟໄປຈຳ.
ບໍ່
ໂອ້ຍ ເອົາມາແຕ່ບ້ານພຸ້ນກີ້ນີ້.
ໃຫ້ເອົາ
ວ່າແຕ່ສາຍໄຟ ເອົາມາເບິ່ງດູໜ່ອຍ.
ສາຍໄຟ
ສາຍໄຟເພິ່ນເອົາໄປເຮັດຫຍັງ ສາຍໄຟ?
ເພິ່ນ
ເຮືອນເຂົາ.
ເພິ່ນປຸກກະໂຫຼ.
ເຫັນໃນທີ່ຕູ້ຢອກຕູ້ເຢັນນະ ມັກຢູ່ບໍ່? ຈັດໃຫ້ສີມັກເດີນະ ຜົມວ່າມັກສີຟ້າສີບົວໄປຊີ້ເຈົ້າເນາະ.
ຖືກໃຈເຂົາແລ້ວ.
ຖືກໃຈຢູ່ບໍ່? ເຈົ້າເຊື່ອບໍ່ວ່າໄຟຟ້າຕູ້ເຢັນນະມີ?
ບໍ່ເຊື່ອນະ.
ບໍ່ເຊື່ອ.
ໂອ້ຍ ຊົບໄປແລ້ວເບິ່ງບໍ່ສາວຕ້າ?
ຊົບແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໄດ້ກວດມັນໄວ້ ມັນດົນໆກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ສາວຕ້າບໍ່ ກໍຍັງດັງຕັບໂລດ ເປັນແສງເງົາໄດ້ຕະນົກ.
ໄຟຟ້າສະຖິດ
ນະ ເຊື່ອຄົນນີ້ຍັງມຶນຢູ່ນີ້ ມືຂ້ອຍຈົນກູດນີ້.
ປານນັ້ນບໍ່ເຮີ້ຍ?
ບໍ່ໄດ້ສຽບໄຟ.
ຄວາມຈິງບໍ່ນະ ເບິ່ງດູນະ. ບໍ່ແມ່ນຕິ.
ບໍ່ໄດ້ສຽບກໍມັນດັງຕັບໂລດເລີຍເນາະ.
ໄຟຟ້າສະຖິດ.
ແຕ່ຂະໜາດນ້ອງໝູຍັງວ່າພີ່ເຈັບຮອດຂີ້ແຫ້ງແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນອັນນັ້ນເກັບແສງບໍ່?
ເກັບແສງ.
ບໍ່ ເຮົາລູດຂຶ້ນມາ ໂລດເນາະ.
ຫາວ່າໄປດອກ ເກັບແສງເກັບສຽງກໍວ່າໄປເນາະ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ເອົາ ໃຫ້ບ່າວຕ້າເວົ້າວຽກເພິ່ນສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເບິດຄືກັນແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນລຸກກົວແລ້ວແຖວນັ້ນນີ້ ແຕ່ວ່າ ໂອ້ ໝ່ອງນັ້ນຍັງເຫັນແຂກຢູ່ເນາະ ແບ້ກິນບໍ່? ໂອ້ ເປັນຕາເນາະ ເນາະ. ນີ້ບໍ່ເຍອະຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດໄດ້ເນາະ. ຕົ້ນມ່ວງມັນພີ່ນ້ອງເນາະ ແບ້ກິນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່ານີ້ແຫຼະເນາະ ຂຶ້ນມາດ້ານບ້ານເຮືອນຊານເນາະ. ໂອ້ ສາວຕ້າບ່າວໜຸ່ມເພິ່ນກໍຂຶ້ນມາມອບຂ່າວດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ທາງສາວຕ້າບ່າວໜຸ່ມເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຕູ້ເຢັນ ຕູ້ເຢັນນັ້ນລະເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດຊັ້ນ <laughs> ຕູ້ເຢັນເນາະ ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ຄວາມຝັນເພິ່ນກໍຖືວ່າເປັນຈິງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
หลากหลายพี่น้องเอ้ย ถนนหนทางเนาะ มื้อนี้เนาะ คนก็ลุกกุกกัว ก็สีคมสีไข่หมาก อันนี้เพิ่นนี่ก็มีหมากเดียวโคโลเนาะ ยังบ่ใหญ่บ่เยอะอยู่ โอ้ยเนาะ เหมือนสุกแล้วจักนี่เนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ เนาะ พี่น้อง FC เอิ้นว่าแมงอีหยังเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เว้าหลายยายกันห่างดอกพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเหยียดเองที่จะขอตัวล่ำลาพาจากละเด้อพี่น้องเด้อ พลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา ท้ายนี้ทางบ่าวเหยียดเองขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม เป็นกำลังแรงใจให้กับทางบ่าวเหยียดเนาะ เอา ท้ายนี้ทางบ่าวเหยียดเองขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง เอา เจ้า สบายดีพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย